คันนี้ก็ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ spark nano สาเหตุที่น้ำมันเครื่องดันออกกอง แล้วก็ควันขาวเกิดจาก น้ำมันเครื่องเกิน นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เปลี่ยนกรองอากาศใหม่ นะฮะเพราะกรองอากาศของเดิมมัน น้ำมันเครื่องเข้าไปเคลือบเป็นตันเลย แล้วก็มีการทำการล้างคาบูนะครับ แล้วก็เอามาทำการล้าง ก็ รอลูกค้ามารับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีการล้างท่อเสียเบื้องต้นนะครับ ตอนแรกแค่สตาร์ทมันก็จะควันเลยนะครับ